รับสายมาแม่ชี แม่แสงธรรมผู้ใดก็ถามหาอยู่เนาะค่ะ รับสายบ่เนาะ เพิ่นบ่รับสาย จังใด บ่รับสาย โทรหาแม่กำแพงเพชร โค้งสุดท้าย งวดที่แล้วเพิ่นให้มาเนาะค่ะแม่กำแพงเพชร ล่างอย่างเดียวปักหลัก10 0กับ2หลักหน่วย6กับ0ถ้าผู้ใดคิดว่าบ่อันนั้น บ่มา0ก็มา2เนาะค่ะ หาตัวใส่เอาถ้าผู้ใดบ่มั่นใจ6กับ0เนาะ ก็มี06 26 00 20 06ตรงกับแม่ เอ้ยตรงกับพระหัตถ์เนาะ พระหัตถ์มัก06คัก เอาไปมาสิบ่ได้จักเจ้าตัวนี่ แม่กำแพงเพชร โค้งสุดท้าย ล่างอย่างเดียวค่ะ แม่แสงธรรมไม่รับสายนะคะแม่กำแพงเพชรจะรับสายไหม ฝากไลค์ฝากแชร์หาตัวดีให้ได้ถ้าเพิ่นบ่ รับสายนะบ่รับสาย เฮาก็ไปเอาที่ มีแม่ซีวันนำ จันตีแปดริ้วเพิ่นให้0กับ2มาแหม เพิ่นให้0กับ2มา ค่ะเดี๋ยว โทรหาเพิ่น จันตีแปดริ้วแล้วก็ปูดำย่างอีปูดำด้วยค่ะ ตรงกันกับ แม่กำแพงเพชร0กับ2น่ะนะ0กับ2มาตัวล่าง2ตัวมา1ตัว เนาะ ตรงกันเป๊ะเลยเนาะ แต่ว่าแม่กำแพงเพชรปักหลัก10 0กับ2 00ก็เป็นได้เด้อค่ะท่านผู้ชม20ก็เป็นได้ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซื้อสินค้า เจ๊แดง 092-889-2568 จัดโปรลดราคาอยู่ตอนนี้ค่ะ เพิ่นบ่ว่างเฮ็ดจังได ไม่สำเร็จสักรายแต่ขอความไปแล้วว่ารับสายด้วยค่ะ แม่ซีวันนี่จะได้แท้ถ้าเพิ่นบ่ทันสันข้าวเนาะ เพิ่นน่าสิกินข้าวอีกแล้วล่ะมั้ง แล้วก็ปูดำพร้อมเด้บัดนี้ ปูดำนี่พร้อมอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม เอาแม่ซีวันก่อน แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะแม่
โอ้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณแดง
ค่ะ
โอ้คุณแดงขอโทษด้วยนะงวดที่แล้วไม่เข้าเลยจริงๆค่ะ
จ้ะ ขอเน้นๆวันนี้เน้นๆตัวเดียวสองตัวอ่ะแม่
ไอ้งวดนี้นะคะ
ค่ะ
เลขมาเลขมันมานี่ เอาเลขสามตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
พลาดยากอยู่906
906ค่ะ
903
903ค่ะ
603
603ค่ะ
905
905
1196
196ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เลขที่ไอ้ เลขสองตัวนะคะ มันจะมี03 05 06
002หรือแม่03
03ค่ะ03ค่ะคุณแดง
03ค่ะ
03 05 06ค่ะ
05 06ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทีนี้เลขหลักเก้ามันจะมีอยู่สี่ตัว
ค่ะ
มี96 95
96 95
93
93
เดี๋ยวมันจะ98
98
ค่ะ ทีนี้เลขล่างใน15ที่มั่นใจ
ล่าง15ตัวเดียวมาแม่
551เนี่ยแหละค่ะ
จ้ะ
มั่นใจนะคะตัวนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ เลขมาห้านะคุณแดง
ค่ะ เลขมาห้ามาห้าล่างเหรอ
แม่ก็ไม่รู้มันมาล่างมาบน
ตอนนี้มันมีแต่เก้าแต่
ค่ะโดยมากมาอย่างนี้มันจะมาล่างนั่นแหละคุณแดง
อืม
ค่ะ เลขมาห้าค่ะวันนี้มันวิ่งง่ายงวดที่แล้วมันไม่เข้า เพราะว่า ไม่เข้าเลย เพราะว่า คนอยู่ที่กองสลากนะคะคุณแดงโทรมาหาแม่
ค่ะ
โทรมาหาแม่บอกเขาไม่ให้ออกนะเลขดังว่างั้น
อืมค่ะ
ค่ะเขาอยู่ในกองสลากเขาเลยเอา36มาออกเขาเลยพากันซื้อ36ในคุณแดงได้กัน
อ๋อเหรอ
เขาอยู่ในกอง
วันนี้ วันนี้ตัวไหนล่ะแม่
เอาเขาไม่ได้โทรมาเนี่ยเขาโทรมาบอกเลขออกแล้วเขาถึงโทรมาไงคะคุณแดงแม่ก็จำเบอร์เขาไม่ได้เพราะว่ามันหลายคนโทรมาแม่ก็บอกไม่ถูก
อ๋อ อ๋อ
เบอร์เขาเบอร์ไหนแม่จะโทรไปถามเขาแม่ก็จำเบอร์เขาไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ วันนั้นเลขออกแล้วเขาถึงโทรมาบอกแม่เลขดังเขาไม่ได้ออกนะดูได้ยินเขาพูดกันว่าอยู่ในกองสลากเขาว่างั้น
น่า อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะแม่วันสุดท้ายแล้วขอให้ถูก
ค่ะค่ะโชคดีนะคะคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแม่
ค่ะเช่นกันนะคะคุณแดงไม่เห็นคุณแดงอยู่โอ้ยภูมิใจด้วยทำบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอให้มีความสุขมากๆค่ะแม่วันนี้ให้โชคหมานๆค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอ
จ้าวางเลยเจ๊
จ้าวันนี้ตัดสินแล้วตัวไหนตัว ค่ะ
ไอ เอาดิเต้นบ่เขาเขียนให้มื้อเช้า
บ่
จ้ามันงวดที่แล้วมันหันมันเข้า36ลางเนี่ยเอางวดนี้ เอาปักเขียนเด้อ
จ้าจ้า
เลขไอ้เด็กน้อยมีเส้นนั่นแหละ
ค่ะ
เขาบอกว่า89บน89บน
อืม
สามตัวเอา839ตัวเก้าเลยเจ๊แดง จ้ะ
แปดแปด
839นะ
แปด
อัน
สาม
839
เก้าค่ะ
มันก็ตัดเป็น89 39เท่านี้ละบนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเขียนให้มื้อเช้านี่แม่มันไล่มาให้
อ๋อ บ่ บ่ของปู่ดำบ่ได้บ่จุดธูปตัวใด
จ้ะ เดี๋ยวจะเอาให้เอาลางก่อนงวดที่แล้ว เด็กมีเส้นให้ลาง36ตัวเดียวก็แตกปังเลยเด้ตก
อืม
ไอเอา26ลาง
ปู่ดำนี่บ่
ของเด็กมีเส้นก่อน 26ลางจ้า
อ๋อล่าง ล่าง
บัดนี้แม่
26
ของแม่ผู้ดำได้บ่นี่
ค่ะ
เลขทูป เลขทูปแม่ผู้ดำกะ ไอ้154น่ะเจ๊ จุดวันพระถามว่าแตกอัน
หนึ่ง
ไทยแตกก็ลาวล่ะมื้อแลง
154
ตื่นเนาะ จ้า154แล้วก็ไอ้ ฝันว่างูกัดพะนะงูกัดก็บ่ถือเลขไอ้
อืม
เลขตำลาวสามตัวแล้วเนาะบ่ต้องเอาดอกว่างูกัด
อืม
จ้า
เลขธูปเนาะนี่เนาะ
แล้วก็อัน154
ค่ะ
ถามว่าแตกรัฐบาลมื้อนี้มื้ออื่นเจ๊ก็ซื้อแตกลาวสามตัวไปเลยโหลดหนึ่ง
หวยลาวติ ค่ะ
วัดจุดวันพระ
ค่ะ
จ้า
โอเค
154ฮะ
ค่ะ ค่ะ เท่านี้เนาะ
บัดนี้ ไอ้ผู้ดำกับฝันว่าได้ขับรถฟอร์ดลูกซ้ายพะนะ
ทะเบียนตัวใดล่ะ
395
395
จ้ามันเคยแตกไหมเจ๊
ลองเบิ่งเนาะ ค่ะ
จ้าจ้ามันก็ตัดซื้อมันก็39ตกกันกับ ตรงกันกับเด็กน้อยมีเส้นเนาะ
ค่ะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจ๊แดงจะลงคลิป
ไอ้ถูกเด้อ เจ๊ถูกเด้อมื้อนั้นเจ๊แดงบ่ได้ซื้อจ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเจ๊แดงลงคลิป
ปังปัง
ค่ะสวัสดีค่ะ ปู่ดำคำหมื่นกับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ บน89 839ล่าง29นะคะโอ้เด็กมีเซนส์เด็กมีเซนส์ เด็กมีเซนส์ เด็ก มี เซนส์อ่ะค่ะ เด็กมีเซนส์ อันนี้ปู่ดำให้ 154 ตัวเดียวค่ะ กับ 395 เนาะค่ะเนาะ แม่ชีวรรณบนนะคะ บนเลข 9 เพิ่นก็ให้ 96 95 93 98 หลายตัวจักหน่อย 906 603 903 905 196 โอ้ สองตัวติดเก้า มี 96 03 05 06 ถ้ามีศูนย์เนาะ 03 05 06 ถ้ามีเก้าก็ 96 95 93 98 ข้างล่าง 5 ค่ะ มาหา มาหา 15 ตัวเดียวเนาะ เอา ท่านผู้ชม หา เพิ่นว่ามาหางวดนี้ หาตัวใส่ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน สั่งซื้อสินค้าค่ะ โปรลดราคาวันนี้วันที่ 15 วันสุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะหมดวันที่ 16 อันนี้ครีมทากลางคืนคอลลาเจนทองคำเนาะค่ะ คอลลาเจนทองคำ แล้วก็กลางวันนะ กลางวันค่ะ กลางวันเนื้อครีมเยอะ ใช้ได้ 3 เดือนพุ้นนะ กลางวันเนาะ แล้วพร้อมสบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำ สบู่ขาวหน้านุ่มนวลสดใส บำรุงสายตาฝ้าฟาง ดีอีหลี ยายกองกินอันนี้ล่ะ ถ้าบ่กินอันนี้ก็ตาฟางเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นก็กินตัวนี้ล่ะ ยายกองมาเมื่อวานเพิ่นว่ากินเบิดหลายกระปุกละเพิ่นว่านะ ตาฟางข้อยก็กินอันนี้ล่ะ อยู่ได้นำอันนี้ล่ะเพิ่นว่า คันบ่กินมันฟางเพิ่นว่าน่ะเนาะ เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆ ไปนำกันนะมื้อนี้เนาะ สวัสดีค่ะ